คลิปนี้สำหรับใครที่เพิ่งมาติดตามเพจพี่ไหมนะคะ แล้วสงสัยในตัวความหมายของการทำ haircut นะคะ haircut คืออะไร haircut คือการที่เราหยุดจ่ายนะคะ หยุดจ่ายเพื่อรอเวลาการขอส่วนลดปิดบัญชีนะคะ ซึ่งโดยระยะเวลาโดยทั่วไปแล้วเขาจะเสนอส่วนลดให้เราเนี่ยในช่วง 6 เดือนแรก หากว่าเรายังไม่สามารถจ่ายหนี้ได้นะคะ เหมือนกับว่าเราหยุดจ่ายไปก่อนในช่วง 6 เดือนแรก ซึ่งในขณะที่เราหยุดจ่ายเขาก็จะมีการโทรทวงโทรถามเสนอเงื่อนไขต่างๆ ให้ อย่างเช่น เงื่อนไขปรับปรุงโครงสร้างหนี้ แต่ถ้าหากเราไม่ปรับปรุงโครงสร้างหนี้แล้ว ในขั้นตอนต่อไปเขาถึงจะไปต่อในการเสนอส่วนลดให้อีกทีหนึ่ง แต่ในเปอร์เซ็นต์ส่วนลดขึ้นอยู่กับประวัติการใช้บัตรของลูกค้ามากน้อยต่างกันไป ใครที่จ่ายหนี้ไม่ได้จ่ายหนี้ไม่ไหวหนี้บัตรเยอะซะเหลือเกิน สามารถทำวิธีการแบบนี้ได้ แต่ต้องบอกก่อนว่าข้อเสียของการทำ haircut คือมันทำให้เราเสียเครดิตบูโร แต่ข้อดีคือมันสามารถที่จะทำให้เราปิดหนี้ได้ในยอดหนี้ที่มันน้อยกว่ายอดหนี้จริง ๆ นะคะ ใครสนใจทำตามได้เลยค่ะ